เราได้พูดถึงเรื่องการใช้ AL ไปแล้วในหลาย ๆ คลิปนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะไปในเรื่องอื่นต่อได้แล้ว แต่ว่านิดหนึ่งก่อนที่จะผ่านตรงนี้ไป ผมจะขอนำเสนอคำอีกประมาณ 2-3 คำที่น่าสนใจ น่าจดจำไว้เป็นความรู้นะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้ว หน้าผมเนี่ยก็ไม่เห็นจำเป็นต้องโผล่มาเลย ไม่ได้มีส่วนความสำคัญอะไร แต่แค่อยากเสนอหน้าเฉยๆนะครับ ก็แค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวไปดูเนื้อหาต่อคำที่จะพูดถึงได้เลยนะครับ มาดู 3 คำที่น่ารู้กันนี่นะครับ ก็มีคำว่า shallot shallot หอมแดง ก็คือหอมชนิดหนึ่งนะฮะ มีขายตามตลาดทั่วไป หอมที่มีสีออกแดงๆ ม่วงๆ นะฮะ shallot สังเกตว่า A นั้นมี L สองตัว ซึ่งตามปกติจะอ่านว่าชอ เป็นสระอ แต่คำนี้จะใช้หลักการเดียวกับคำว่า shallow นะฮะ จะออกเสียงเป็น shall นะฮะ ให้ระวังให้ดี เป็น A double L ที่เป็นสระแอ ไม่ใช่สระอ ถ้าจะให้รู้สึกชัดเจนมากขึ้นก็ลองย้อนกลับไปดูที่คลิปเก่าๆก่อนหน้านี้ สักสองคลิปสามคลิปที่เป็นเรื่องการอ่านนะฮะคำต่อไป waltz waltz ตัวนี้นะฮะ วออลอ wall สังเกตดูเป็นสระอได้เลยนะ waltz เป็นจังหวะการเต้นรำอย่างหนึ่ง จังหวะ waltz นะ คนรุ่นพ่อรุ่นแม่จะรู้จักดีแล้วตอนผมเด็กๆก็เคยเรียนเหมือนกัน เด็กรุ่นใหม่จะเคยเรียนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ดนตรีสากลนะฮะ waltz สังเกตอันนี้คือ AL ก็เป็นสระอ เหมือนหลักพื้นฐานปกติ อันนี้มี L ตัวเดียว เป็นสระอได้เลย waltz นะฮะ อันนี้จะอ่านง่ายหน่อย ส่วนคำสุดท้ายเนี่ยจะยากนิดหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นเสียงตัว V V นะฮะ V วอแหวนที่มันจะไม่ใช่วอแหวนเต็มตัว จะมีเสียงฟอฟันแทรกนิดๆ เวลาพูดเนี่ย มันจะเป็นนะฮะคำที่อ่านว่า valve valve คล้ายๆแวว แต่เป็นแววที่มีเสียงฟอผสมอยู่ valve นะฮะ แล้วมี V สองทีนะ valve ตัว V ข้างหลังอีกตัวหนึ่ง คำนี้คือวาล์วน้ำ เพราะมันพูดยากไง คนไทยจึงออกเสียงแบบคนไทยคือวาล์วน้ำ ถ้าเราพูดเป็นฝรั่งมันจะยากมากคือ valve น้ำ มีใครพูดไหม ช่วยไปเปิด valve น้ำให้หน่อย ไม่มี มันพูดไม่ได้ไง พูดยาก จึงใช้วาล์ว ในคนไทยออกเสียงว่าวาล์ว แต่ภาษาอังกฤษคือ valve นะฮะ ยากจริงคำนี้ ออกลูกกระแดะดัดจริตเยอะด้วย จึงไม่มีใครพูดตามเจ้าของภาษา เอามาดัดแปลงเป็นวาล์วนะฮะ ช่วยเปิด valve น้ำให้หน่อย แหม ลิ้นแทบจะกระจุกปากตาย นี่นะฮะสามคำนี้ที่ผมเอามาให้ดูเพิ่มเติม แล้วคราวหน้าเราจะมาเจอเรื่องของ AL ในอีกมิติหนึ่ง คือคำที่เป็นคำสองสามพยางค์และ AL นั้นอยู่พยางค์หน้าหรือพยางค์ท้าย ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม พอสมควรเป็นเรื่องน่ารู้ แล้วเจอกันครับ